ไหวแล้ว
ไหว้สวยมาก ไอ้ ไหว้สวย อ่าเออ
ไว้พ่อครูพ่อครูได้เอ็นดูลูก
เออ
นี่นี่นี่ไว้นี่ไว้นี่
ไว้ออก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 
ต้องรับไหว้น้องหรือเปล่าน้องไหว้เราต้องรับไหว้น้องหรือเปล่า
ครับ
เราเล่นอะไรกัน
อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าที่เนี่ยมันเป็นศูนย์รวม อีกศูนย์รวมหนึ่งที่มีความเป็นไทยแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอาหาร แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ที่เป็นจากดีไซเนอร์ของไทยรวมไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรแบบนี้ก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการตอกย้ำว่าเฮ้ยที่นี่เป็นเป็นศูนย์รวมของความเป็นไทยจริงๆ
ปิงอะครับลูก
ก็จริงๆดีใจที่ทางสยามเซ็นเตอร์แบบ เลือกพวกเรามาเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกเราก็พยายามพูดมาเสมอว่า
ครับ
เขมจิราก็อยากเป็นอีกหนึ่ง unit ที่ช่วยผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยแล้วพอมันอยู่ที่นี่เนาะมันรู้สึกว่ามันถูกที่ถูกทางกับคอนเซปต์แบบว่า The Thai Cultural Capital คือศูนย์รวมความเป็นไทย
ครับ
ด้วยความที่แบบเนาะช่วงนี้มันเป็นมันเป็นอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยมันแบบ ไปสู่ระดับโลกแล้วก็ทำให้ คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขยับเข้าใกล้ความเป็นไทยมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับที่วันนี้เป็นพวกเราสองคนอยู่ที่นี่
หนุ่มไทยนี่แล้วหนุ่มไทยดีไหมคะ
หนุ่มไทยเหรอครับ
ไทยบ้านแบบนี้ดีไหม
ดีครับ
เราบอกเราบอกข้อดีซิว่าอะไรแบบอะไรที่มันเป็นไทยแล้วดีบ้าง
พ่อครูไงฮะ
ไทยบ้านเหรอฮะ
พ่อครูนี่ไทยบ้านแน่นอน
ไทยบ้านนี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็น soft นะ
อาจจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์
หนึ่งใน soft
ก็ช่วงนี้ก็เรียกว่า พวกเราก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือหนุ่มไทยบ้านคนหนึ่ง
อ่า
ที่ มีเวทมนต์คาถา เธอมีมนต์ใด ถึงมัดใจคนทั้งประเทศนะครับก็ดีใจมากๆที่ เขมจิราทำได้
ครับ
พ่อครูทำได้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกระแส แรงมากนะคะสาม อี พี ที่ผ่านมา
ครับผมก็ แรงมากๆเลยเกินแบบเกินเกินฝันมากๆเรียกว่าแบบ คือตอนแรกที่ที่เรา คุยกันไว้แบบ อี พี แรกอะอย่างน้อยแบบเราเราช่วยกันกับกับพี่ๆทุกคนกับแบบพี่ๆอ่าใน พี่ๆโอโอพี่ติดฝนอะไรแบบนี้รวมถึงพี่ๆแฟนนิยายก็ เอ่อคิดว่าแบบน่าจะประมาณห้าหกแสนอะไรแบบนี้ก็เต็มที่แบบเกินเกินเกินเป้าเราแล้วอะไรแบบนี้แต่พอมันข้ามล้านมา พอ อี พี สองมาก็ข้ามอีก อี พี อี พี สามนี่คือพีคไปเลยอะไรแบบนี้ก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่พี่ๆทุกคนให้การ support พี่ๆแบบสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆเด็กข้างนอกด้วยข้างนอกซ่อมด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ใช่ดีใจ
ปิงนะคะพอล่าสุดเมื่อวันก่อน คือแห่รอบที่นี่มาแล้ว
ครับก็ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยที่ให้การ support เขมจิราต้องรอดดีมากเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เอ่อแม้ว่าเราจะ on ไปแค่สาม อี พี อะไรเงี้ยเราก็ได้รับการบอกต่อแล้วก็ช่วยแบบ พี อาร์ ในหลายๆทางทั้งแบบการตัดคลิปการคิดคอนเทนต์ขึ้นมาทำให้มันแบบ mass แล้วก็ mass ต่อไปอีกอะไรครับรวมถึงแบบพี่ๆสื่อที่แบบลงข่าวให้พวกเราตลอดว่า อี พี หนึ่ง on แล้วนะ อี พี สอง on แล้วนะหรือว่าสถิติต่างๆที่พี่ๆทำข่าวให้คือพวกเราขอบคุณพี่ๆสื่อทุกสำนักเลยนะครับที่
ครับ
เอ็นดู KengNamping แล้วก็เอ็นดูในเขมจิราต้องรอดนะครับก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ตอนนี้พวกเราคนไทยหลายๆคนเหมือนกับ เนาะ
ครับ
เหมือนกับ hype กับความเป็นไทยความเป็นอีสานบางอย่างที่
ใช่ใช่
บางคนเกิดมาอาจจะไม่ฟังเพลงอีสานเลยแต่พอดูเรื่องนี้แล้วอย่างน้อยคือแค่คุณได้เปิด title ดูอ่ะคุณก็ได้ฟังแบบบทสวดที่มันเป็นบทสวดอีสานแล้วอะไรเงี้ย มันมันคือเป็นอะไรอย่างนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆลดระยะห่างของคนในสังคมกับเรื่องของวัฒนธรรมที่มันอาจจะดูไม่ได้เข้ากับวัยรุ่นไม่ได้เข้ากับคนยุคปัจจุบันแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่เราต่างเข้าใจในในวัฒนธรรมนั้นอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเราจะย่อยมันให้เข้าใจง่ายได้ยังไงแล้วก็ส่งมาถึงคนรุ่นใหม่ได้ยังไง
แล้วบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนที่ขบวนแห่
โอ้โ
ครับ
คนเยอะ
ห
สยาม
เออ
โอ้โห เยอะเยอะเยอะมากๆครับตลอดทางที่แบบเราขึ้นเริ่มขบวนไปอ่ะพี่ๆแบบมามารอแบบให้กำลังใจกันเยอะมากก็คือเราเราวนไปไปไปถึง วนเขาเรียกว่าวนอะไรเป็นวงกลมเลยอ่ะ ใช่วนเป็นวงกลมเลยแล้วก็ <laughs> ก็มามาจบใช่ก็พี่ๆก็ยังแบบ ยังรออยู่กันแบบตลอดทางเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณ
เราเห็นภาพแล้วว่าคือแบบว่าคนแบบแน่นสยามมาก
ใช่ก็คือตอนตอนที่เราเห็นอะเราเราเห็นแค่ด้านด้านเดียวฮะหมายถึงว่าเราเห็นแค่มิติเดียวก็คือด้านด้าน
เห็นเท่านี้
เห็นเท่านี้มีพี่ๆข้างหน้าแล้วก็มี
เห็นข้างๆ
พี่ๆข้างๆแล้วก็ข้างหลังนี่แบบโบกมือให้กันอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเป็นมุมท็อปออกมา
เพิ่งเพิ่งมาเห็นในคลิป
เพิ่งมาเห็นในคลิปแบบโอ้โหก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยก็
ใช่
เอ่อไม่ได้ทักทายใครหรือว่า
ใช่ใช
ไม่ได้ไปแบ่บโบกมือให้พี่ๆคนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่ครับบางมุมไปไม่ถึงจริง
ใช่บางมุมเข้าไปไม่ถึง
แต่ก็ไม่ได้ทักเกินใช่ไหมไม่ได้ทักเกิน
ๆแล้วก็ ทักเกิน
ไม่เพราะว่ามีพี่
ไม่ไม่เกิน
สรุปแล้วคือพี่เก่งทักใครคนนั้นอะ
หรือเกิน
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับบนสะพานลอย
พัก มีพี่ๆเขาอยู่จริงประมาณ ห้าคน
อ่า
ใช่
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับทุกคน
ทำไมอ่ะเขา
หนูเห็นห้าคนเหมือนพี่ไหมลูก
เห็นกี่คนอ่ะ
จำจำนวนไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นรถขับไว
ครับแล้วพี่ก็เห็นใช่ไหม
น้ำปิงเห็น
เห็นนะเป็นเห็น
แล้วก็น้ำปิงอยู่ในเหตุการณ์
น้ำปิงเลิกลากมากอะ
น้ำปิง เฮ้ยอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าแบบเอ่อ เอ อาร์ ของน้ำปิงต้องบอกว่า bye bye ข้างบนด้วยบนสะพานลอยด้วยเพราะว่ามีพี่รอดูอยู่เราก็เราก็ไม่เห็นยังไม่เห็นเราเงยหน้าขึ้นไปคือมันเลยขึ้นไปแล้วแต่พี่เก่งอ่ะเป็นคนหันขึ้นไปทีหลัง
อ๋อเขาอาจจะไม่ ที่เป็นไปที่
อ๋อจังคือจังหวะมันมีคนอยู่แน่
ใช่ใช่ เราก็ภาวนาให้มีแหละให้เป็นงานเข้าใจผิดอะไรเงี้ย
มี
ซึ่งก็มีจริงๆครับ
ๆน้ำปิงอะคะพอวันนั้นบรรยากาศ
บรรยากาศมันเกิน
แฟนๆมันรอตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็มันมันเกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับซึ่ง มันทำให้น้ำปิงรู้สึกเลยว่าแบบ เอ้ย สิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดมันมันมีคนรับรู้แล้วก็มีคนเห็นแล้วอะไรเงี้ยการที่จะรวมคนหลายๆด้อมหลายๆคนมารวมกันไว้ที่สยามแบบเยอะๆขนาดนี้มัน เราก็ไม่รู้สึกเอ้ยเราไม่ได้รู้สึกอะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอีกกี่ครั้งด้วยซ้ำก็เลยแบบ ดีใจมากๆครับแล้วก็เห็นคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วยอะ
หรอ
เห็นคลิปมีคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วย
จริงเหรอเข้ามาทำไมอ่ะ
เอามาถ่ายคลิปอะ มันมันเหมือนเป็นกล้องที่แบบมีสายยาวๆแล้วเขาแบบถือเป็นไมค์บูมอย่างเงี้ย
วันนี้แสดงว่าเรามองทั่วถึงเหมือนกันนะใช่ป่ะ
เราก็เห็นอยู่เพราะมันสูงมากแล้วเรามาเจอในคลิปอีกเราก็รู้สึกว่าหุ้ย เขมจิราทำอะไรคนไทย
ถ้าหนูว่าเก็บเวลาทำอะไรคนไทย เออหนูเห็นอย่างนี้แล้วหนูว่าเก็บเวลาทำอะไรคนไทย
เก่งเก่งว่า น่าจะ อย่างอย่างที่บอกว่ามันมันมันเข้ากับคอนเซปต์วันนี้เลยมันคือการการกระตุ้นความเป็นไทยทุกคนเก่งเก่งรู้สึกว่า เราเราเป็นคนไทยอ่ะลึกๆเราเราอยู่ที่ไทยบรรยากาศแบบไทยๆกินอาหารไทยกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งรู้สึกว่ามันดีมากๆที่ ไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นเพราะอะไร มันมัน มันดีใจที่ทุกคนแบบออกมาพูดถึงความเป็นไทยพูดถึงเขมจิราในเรื่องของความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ภาษา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆทุกคนแบบกลับมาเล่นกับกับสิ่งนี้แบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่แบบเป็นเพลงอีสานอะไรแบบเนี้ยใช่แบบยอดไลค์แบบ แสนแบบบางบางคลิปแบบหลักล้านอะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ กลับกลับมา ให้ ให้ชื่นใจว่าเฮ้ย ของไทยคนไทยก็ยังมีคน support อยู่
แล้วเรตติ้งล่าสุดก็คือกรุงเทพทะลุไปไกลมากแล้วเหมือนกันนะคะเรตติ้งจาก อี พี ที่สอง
ก็เห็น โอ้ยขอบคุณมากเลยครับคือน้ำปิงอึ้งมากสำหรับการเห็นตอนนั้นเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นกราฟแบบนี้เนาะคือมันตอนแรกมันตกไปแล้วใน
ใช่ใช่
อี พี สองอะไรเงี้ยแบบ drop ลงมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่
ครับ
support เนาะมันไปแตะเลขเลขหนึ่งกว่าๆเลยอะไรเงี้ยในในกรุงเทพรวมถึงแบบทางประเทศอะไรเงี้ยครับก็
หนึ่งกว่ากว่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นหลังของคุณเขาหรือเปล่า
อ่า
หรือเปล่า
ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะคะลูก
อะไรนะฮะ
ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะ
วันนั้นใส่สีขาวแล้วมันบางไป ครับผม
โดนห้ามเหรอคะ
ก็ไม่
มีใครห้ามอะไรไม่ให้ใส่สีขาว
ก็ไม่เชิงว่าห้ามฮะก็ไม่ก็ไม่เชิง แต่วันนี้ก็สีดำใช่เท่ๆมาเท่ๆเลย
เพราะว่าหลังจากที่ใส่สีขาวแล้วดูเหมือนพี่เก่งก็คือจะไม่ใส่สีขาวเลยนะคะ
ครับ
มันมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะหรอกฮะใช่ก็เราต้องปรับเปลี่ยนกันบ้าง
เขาไม่ได้ห้ามแต่เราเกรงใจไปเอง
เออ
ก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจ
เกรงใจใครอ่ะ
ก็เกรงใจ น้องๆพี่ๆทุกคน
เออ
ใช่เพราะมันบางไปคือวันนี้เรามาเจอคนเยอะอาจจะไม่ถูกกาลเทศะเท่าไหร่
ก็ล่าสุด โอ้โห
ก็เลย
โห คุณวัน busking อ่ะ คุณแทบไปถึงสะดือ เริ่มต้นที่สะดือแล้ว ทั่วสยามเลยวนสองรอบ
อย่างน้อยมันก็เป็นสีน้ำเงินนะวันนั้นน่ะ
อย่ามาตึ้งนะลูก
ใช่ไหมครับ
พอเป็นสีน้ำเงินหนูก็เลยกดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่สีขาวที่บางๆใช่ไหม
ผมเนี่ยปิดให้คุณหลายรอบ ก็ถือว่าเป็นความเกรงใจของพ่อครูแล้วที่เขาถือว่าเขายังไม่อยากเอ่อ
เป็นความเกรงใจเป็นความเกรงใจ
เปิดเผยตัวตนเยอะมาก
ครับ
แต่ถึงสะดือเราบางทีก็อาจจะยัง อาจจะยัง
แต่ อี พี หลังๆอาจจะไม่เกรงใจละ
เนี่ยอาจจะไม่เกรงใจ
อ่าจะไม่เกรงใจละ
อ่า อ่ะ อี พี สี่กะว่าจะฟาดไปเท่าไหร่ดีคะเรตติ้งกับ
ครับ
กับเพลงอยากฟาดไปเท่าไหร่ดี
เอ
ตั้ง่ไว้ไหม
อ จริงๆจริงๆผมผมรู้สึกว่า คือ ตอบตอบไม่ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับเอ็นดูเขมจิราด้วยหมายถึงว่าคือเราเราทำทุกอย่างแบบสมบูรณ์หมดแล้วล่ะหมายถึงว่าแบบเราเราถ่ายทำเราพยายามแบบทำกันบ้านให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือก็ฝากฝากพี่ๆด้วยฝากพี่ๆแบบเอ็นดูเขมจิราด้วยฝากทุกคน support ด้วยนะครับก็เราเก่งเชื่อว่ามันมันจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันครับ
ปิงอะครับลูก
ครับ ก็ เอ่อฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ใน อี พี ถัดไป อ่า เทรนล่าสุดเนี่ย คือมีงานพ่วงต่อจากวันซีรีส์ on ด้วยมัน
ครับ
เลยขยับไปถึงแบบ สี่จุดสอง อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่า อี พี ถัดไปก็ฝากพี่ๆแบบว่าร่วม enjoy moment แบบ ส่งกำลังใจในแฮชแท็กได้นะครับ ถ้าสะดวกหรือว่าถ้าดูสดได้ก็อยากให้ดูสดเนาะควบคู่ไปกับดูออนไลน์ใน
ครับ
ไอ ชี นะครับ ยังไงก็ยังอยากให้ติดตามว่าพ่อครูจะเป็นยังไง น้องเขมจะเป็นยังไง แล้วก็เจตชาญน้องพีเติ้ลเฟิร์สวันจะ มีความสัมพันธ์วุ่นวายอะไรยังไงก็
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องยินดีกับพี่เก่ง
ครับ
สาม อี พี ที่ผ่านมายอดฟอลโหมาแรงมากแล้วตอนนี้คือเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่ง เอ็ม แล้ว
อ่า
หล่อมา
เป็นยังไงพอเห็นยอด หนึ่ง เอ็ม อย่างรวดเร็วขนาดนี้
ก็ รู้สึกดีใจเพราะว่าเมื่อก่อนเรา เราก็ก็เป็น user คนหนึ่งที่แบบตามส่อง acc พี่ดาราทุกคนในวงการอยู่แล้วไปถึงว่าเฮ้ยทำไมพี่คนนี้แบบยอด follow เยอะจังแบบเฮ้ยเราเราต้องทำยังไง ถึงแบบจะถึงจุดนี้ได้อะไรแบบนี้ก็อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ เราประสบความสำเร็จไป ไปไป point หนึ่งแล้วหมายถึงว่าในในการเดินทางอย่างหนึ่งแล้วก็ ต่อไปก็ฝากทุกคน support ด้วยครับ ก็ไปกันต่อครับ สัก สามร้อย M
ฮะ
ครับ
ทำได้เป็นไปได้
เออก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้
อ่ะ อันจริงว่า อี พี ที่แล้วเนาะมีท่าที่ทุกคน เขาแบบว่าชอบกันเป็นมากที่แบบโป๊ะหัวอะไรเงี้ยเออทำซะหน่อย สุดท้าย
อ๋อท่านี้เหรอครับ
ปุ๊บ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 
คนไทยแท้มีใบเซอร์ มีเลขรหัสบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เข้าวัดทำบุญจิตใจดีพระเพียบเรียบร้อยฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ตามหลัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตไวๆนะ